สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาเล่น Minecraft เกาะลอยฟ้ากันอีกแล้วนะครับ Yeah! สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมากับโลกเกาะลอยฟ้าของพวกเรานะครับ
ฮัลโหล ครับ
วันนี้เราก็จะมา อยู่กับ
ทำไมตามมอสต่ำมากเลย
วันนี้เราจะไปผจญภัยใน
ในถ้ำ ใช่ไหมไปไหนนะ
บ้า
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม pickaxe แล้วก็เหล็ก
ดูในมือกูดิ
โอ้ อืมเราชอบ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 
โอเค มาถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะนำทางไปเอง
แล้วมันก็ยังไม่มีหมวก
มอสยังไม่หมด เย้
รอดด้วยรอดด้วยรอดรอดรอด <laughs> มาตามมาตามเอ้ยอย่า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 
เอาเหี้ยมึงตีกับมีอะไรวะ
ไม่ อย่าไปตีอย่าไปตีบ๊อบดิ
ชื่อดีมากเลย
โอเคค่อยๆตามมา
ที่ไหนอะ
มาไปเรื่อยๆดึบดึบดึบ
ไปใจเย็น
โอเคก็น่าจะ
ตายแล้ว
ข้างบนภูเขานี้ขึ้นไปถ้าจำไม่ผิด
มอสรอก่อน
กระดึบกระดึบอะไร
มอส มารอก่อน
รอเพื่อนก่อนก็ได้
อันนี้ใช่ไหมวะโอเคเจอแล้วเจอแล้วมา เยโด เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน
โน
มีหยักใยแล้วก็มีโอ้ พอสักทีเถอะ มา
ตลก
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าไปเดี๋ยวปกคลิปก่อน <laughs> โอ้โหมีใครเตร
เก็บไม่ต่อี
ยมทอชมาปะวะ
ไม่ไม่มีใคร
มีไม้
สวยดิ
มีไม้อยู่มี
เดี๋ยวเราเราก็เก็บไม้ด้วย
เออ
อืม
เออ
อ้อ เราเพิ่งรู้ตัว
What the
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
มีลาวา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 
เรา เราเพิ่งรู้ตัวเรามีนี่ไงใน เนาะใครจะเอาเนาะ
ขอแบ่งหน่อย
32อืมกลับไปไกล
นึกว่าเห็น นึกว่าเห็น spider spawner
เออ
ไม่มีหรอก
ไม่เห็นกระพริบมาไง
ไม่มีหรอก
แบบ ขยันวางทอสจังวะเฮ้ย
แล้วก็
ใช่
เขาฉลาดไงเพื่อที่จะการในพวกคน
นี่โกอีก โอ้เฮ้ยเฮ้ยเจอ spider spawner spider spawner
ไหนไหนไหน
ให้ติดดาวไว้
แล้วมึงอยู่ไหน
หาชื่อกูสิ
เออเก็บไม้ไปด้วยนะเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้มอสไม่ขอนไหม
มี
เราเจอแล้ว spider spawner
ตีมันดิ
มอสก็ตีดิ เดี๋ยวพี่ให้เราทำเตียงได้
อึบอึบ
ในสองอันนี่หว่า
สองอัน
เออระวังมอสมอสระวัง ตีรัวๆดิโอเควางท็อตวางท็อต
ตรงนั้นก็มีโอ้ยงั้นก็เจอ แล้วเราก็เจอมีสี่อันแล้วดิไอ้สามอันดิ
สี่อันโอ้โห
สาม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 
ก็เยอะอยู่ดี <laughs> โอ้เหล็กไหลค่า
รู้สึกว่ามันมีอีก ได้ยินเสียงแบบไม่หยุดเลย
เออแล้วก็ได้ยินนะ
เออ ทุกที่ทุกเวลา
มอส
อะไรวะ
มาช่วยหน่อย เอ้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
เจออีกอันหนึ่ง
เล่นเลยกับกูเนี่ย ระวังระวังที่หัวมอส
อ่าฮะ
เจออีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ย
ช่วยกูด้วยกูเลือดจะตายแล้ว
โอ้
ไปเคย
กลับมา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 
ก็ออกมาก่อนดิวะ
น้ำดันกูอยู่เนี่ย2จุดเนี่ยอยู่ตรงกลางไม่ได้
อืมของดี
เนี่ย ได้ละ มอสมอสมอส
กูมาช่วยแล้ว
อ้าว ไอ้เหี้ย
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ทีมดีของไหน
เดี๋ยวเรามืดอะ
มอสมา
เพื่อนเพื่อน
ลองลอง มันตายแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยว เราปิดเป็นรู
กูจะไปยังไงเนี่ยกูไม่รู้จะไปไหนไม่เป็นไรบาร์รอละ
มอสมอสเร็วๆทีพี
ตัดคลิปทีวีมา
จัดคลิปเร็วๆมอส
เอาเชี่ย
เอา
ทีพีทีพี
ทำไมมันไม่ค่อยเจาะลึกเลยอะอยากได้ไดมอนด์ อ๋อ
มีแค่ทอง
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีอีกอันไอ้เหี้ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ย
ไม่ลึกเลยทำไมจะมี
อย่าเข้ามามันคิดว่ามันเก่งเหรอ กูมีโล่
อู้ครั้งแรกครั้งแรกที่มอสใช้
ก็ ดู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 
อย่าเพิ่งทำตรงนี้เลยเหมืองอะไดมอนด์เลเวลก็ตั้งนู่นอะ
ไม่ทันละมอสลงไปละ
ลบ ต้องไปลบ52อะ
โอ้ได้ยินเสียงไหม เสียงถ้ำอ่ะ
เสียงอะไรวะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงถ้ำเลยเราได้ยินโคตรดังเลยอ่ะ
ใจเย็นดังมาก
โอ้นี่ไงนี่ไงเจอถ้ำอยู่เลย มานี่มามอสมอสมานี่มานี่
ต้อง
ไหนวะไหนวะเยโด
เสียงถ้าไม่ค่อยน่ากลัวหรอกเสียง
เออ
โอ้โหดูทองแม่งเพียบเลย
ใช่ มีเหล็กแล้วเราไม่มีเหล็กที่บ้านเก็บเหล็กดีกว่าตอนที่เป็นเด็กพวกนายเชื่อในฮีโร่บานกันไหม
<laughs> ไม่เลยเว้ย
ตอนที่เป็นเด็กอ่ะ เฮ้ยลาปิส
เออแล้วนี่คืออะไรเนี่ยโอ้ชิต
นะ
หายไปแล้ว
ทำไมทองเยอะจังวะ
ใหญ่ๆเนี่ย
ทองอย่างเยอะ
งง
เราเออเพราะเราอยู่ในไบโอมที่มันมีทองเยอะ
อันนี้มันเยอะไปเหี้ยไม่เห็นห่าอะไรเลย
<laughs>
เออ มีแค่ทองเออเราก็เหลือเท่านี้เดี๋ยวเรามีเหล็กติดตัว
เหมือนกันก็เลย
กับมีกับมีกับมี
ทำใหม่มา2 อันแล้วนะ
มีไม้ที่เราเก็บเอง
ว้ายว้าย เก็บเองจากศพกูนะ
<laughs> ได้
เสียงเหมือนเยอะเหมือนแบบเอ้ยเย้เรียบร้อยเย้
นี่ไง spawner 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 เราบอกแล้วเราบอกแล้ว spawner เราได้ยินซอมบี้เยอะมากอ๋อนี่ไง
อะไรวะ
เรามีอีกสองอันเรามีสองอันเรามีสองอัน
ไหนวะไหนวะไหนวะ
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โอ้เหี้ย
อย่าขึ้นไป
ยังเยอะไม่
ไปเกิน
จบละจบละ
เฮ้ย
มันอ๋อเหี้ยมี
จบแล้วพวกมึงอะ
มันมีซอมบี้ตัวเล็กเออเราบอกว่าอีหาง
เบบี้ซอมบี้ มันบอกมันไกลๆที่พี่
ทีพีเออ เออ
กูไม่โกงในโลกกูหรอกโอ้โหไอ้เหี้ย
ซอมบี้ซอมบี้ เบบี้ เบบี้ซอมบี้เบบี้ซอมบี้ เบบี้ซอมบี้ คอนเทนต์หายไปแล้วหมด
แล้วมึงเจออะไรวะ
เจอ baby ซอมบี้บุก
ไม่ใน chest กูหมายถึงใน
เออ
chest โว้ย
เหรอไม่ได้เจออะไรเยอะเหรอ
Multi-shot แล้วก็ name tag สองอันแล้วก็ disc
เอาใส่ chest ให้กูดูดิกูไม่รู้จัก
Multi-shot มันเอาไว้กับ crossbow
อันนี้อยู่เวลอะไรวะเนี่ย29คือต้องไปลึกอีกลึกกว่านี้เพื่อจะไปหา diamond
อืม นึกกว่านี้
โอ้โหลึกกว่านี้เยอะ <laughs> บอกเลยลึกกว่านี้เยอะ
ฮ่า fuck's sake
ถ้ามีไม้ขอไม้หน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กำลังไปกำลังไป
baby zombie หวัดดี
เอ
ทำไ
อทำพี่แจ็ค
มมันน่ารักจังเลยวะ
สำรอง
มีกันหนึ่งอยู่มีกันหนึ่งอยู่ให้
มามามา
baby zombie โคตรน่ารักเลยวะ
เดี๋ยววะ
อ๋อมีสองตัวทำไมมีสองตัว เฮ้ยเฮ้ย
มึงใช้ขวานมึงต้องคิดสิ
โอ้ได้ยินเสียง spider
ไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs>
ไอ iron ที่เหลืออยู่ในนี้
ลาปีลาซูลิ
iron ที่เหลืออยู่ในนี้
โอ้เราเจอ
inventory มึงเต็มหมดมอส
ฉันเจอถ้ำอีกอันหนึ่งโอ้
เมื่อกี้มี
อืม
TNT ใช่ไหม
ถ้าที
ลองระเบิดกันไหม <laughs> ลองระเบิดกันไหม
เออเอาละ ไม่มี flint ไม่มี
อืม
flint and steel
ก็หา gravel มาดิพี่ก็นี่ไง
พอดีเกิน
โอ้ พูดพอดีเลยอะ พูดปั๊บมา
โอ้ฉันได้ flint แล้ว
ได้แล้วเหมือนกัน
เอ้ยพร้อมกันเลย
เจอกาวิวทั้งเที่ยอะไรตั้งนาน
แบบไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยเดอร์
โอเค ไปขุดที่อื่นดีกว่าอันนี้อันตรายลาวาเหลือเกิน
มอสมา เหมือนหมาเลย
มาแล้วจ้า
เรายังไม่มี
แล้ว
obsidian เลยกับมอสก็จะทำพี่แจ็ค
เอา
เป็นพังแล้ว
obsidian อยู่ใน chest บนแบบที่บ้านอะ
ทำไมเราไม่ไปนรกกันอ่ะ
เรายังสร้างประตูมิติไม่เสร็จ
8 9 อันยังทำไม่ได้ต้องมี10
มอสไม่รู้เหรอความฝันของทุกคนก็คือที่จะลงนรกเออ
ไอ้สัส
ก็เราเจอประตูมิติแล้วเราแค่เอาการ obsidian ประมาณ3-4ก้อนด้วย
เฮ้ยลาวาเราได้ยินเสียงลาวาใช่แล้วก็ลาวามันจะลงมาแล้ว
มึงเลยเลเวลมาละ
อ๋อเราเจอแล้วเจอ
เจออะไรอะ
เราเจอ bedrock แล้ว
เสียงอะไรวะ ฮัลโหล
ตูม
เฮ้ย
เฮ้ย
This is gonna
เจอเลย
เฮ้
แกะทองไม่แข็งแรงเลย
โถ่เอ้ย
เหลืออีกสองอัน
มันไม่มี diamond เลยเว้ย
มันหายากจะตาย
เออ
diamond เจอน้อยมากเลย diamond
เพื่อน
จริง
<laughs> เราเจอ diamond
ขอบคุณมอส
Thank you.
<laughs>
<laughs> Got it.
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
ยิงไป
โชคดี
เอ้ย bro I found
โชคดีเลย
ไป
ไม่ต้อง
กลับบ้านกลับบ้านเถอะ
เฮ้ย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 
อ่าสบาย
ฮะ
เขียวเขียวเนี่ย
ครับ ได้ยินเสียง อ๋อนี่ไง เอามาหน่อย
เจออะไร
เดี๋ยวเก็บ gunpowder เยอะๆเลย เพื่อนเพื่อนระวัง
กูไม่มีอ๋อไม่ ว้า
กูช่วยมึงไว้
มึงข้ามมา
ให้เราของจริงหน่อยด้วยมันขายใครอ่ะ
ไหน
มันอยู่ไหนมองไม่เห็นมันเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันเป็นไหนอ่ะ ฆ่ามันฆ่ามัน
เออ
ไอ้ กูไม่มีแบบชู
เอาตายตาย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ไปไหนฮะไปไหน
<laughs> เฮ้ยนี่
ไปไปไป
มึงหลบจากกูไม่ได้หรอก กูเจอมันแล้วหรือเปล่า
เอออยู่นั่นแหละเอออยู่นั่นแหละ
ฆ่ามันฆ่ามันเลยลง
เออ
ใหญ่มันหนี
เออ เออมันบินได้
มี iron ingot ป่ะมีใครมี iron ingot ป่ะ
โอ้โห ถ้าป่านนี้มึงไม่มีก็คือไม่รู้จะพูดไง
ไม่กูมีแต่รอ iron แล้ว
บอสโอ้ขอโทษเราเปิดตีขอเปิดตีเปิดมอสอะ
<laughs> เรามีสามหัวใจเรามีสามหัวใจ เรามีสองหัวใจอย่าอย่าอย่า
มันเปิดตีเราเปิดตีขอโทษ
ใช่กูไม่มีอาหาร เดี๋ยวครับกัน ดูดูดู
โอเคเราไม่มีอาหารละใครมีอาหารขออาหารหน่อยเอามาเอาอาหารมาหน่อยเอาแตงโมหน่อย ที่มอส ออกไป
กูเจอมันแล้ว
เอาแต่ไอ้
<laughs> เต็มหน้าเลยเออ
ไหน
ไปกลับบ้าน
ทำอะไรกันตรงนี้อ่ะกับพลาดกันเถอะ
อ๋ออ๋อเหลือสองครึ่งหัวใจอ๋อ
ก็กลับบ้านอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะเว้ย